แล้วครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube และชาวโซเชียลแกรมที่ดูช่องกูทุกคนครับผม พบผมกับกูเหมือนเดิมนะฮะ ช่วงรีวิวกากๆนะครับกับผม อ่าไตรเดชบุ๊กสุภัตรีนะครับผม เห็นฮะก็วันนี้จะมารีวิวอะไร ผมจะมารีวิวตัวนี้ครับ เป็นอุปกรณ์ กล้องถ่ายกล้องที่เราทุกคนรู้จักกันดีครับผม นี่ครับ นี่ตัวนี้ฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ผมจะมารีวิวนี้ครับ เอส เจ Cam ครับเพิ่งจัดมาใหม่ๆเลยครับ จัดมาจากอ่าเทพแกดเจ็ตนะฮะ ในราคาชุดคอมโบครับ ประมาณ สี่พันกากานะฮะ คุ้มครับถูกครับผม มาเรามาดูครับว่า มีอะไรกันบ้างครับผม จากที่ผมเพิ่งไปจัดมาครับ อย่างแรกนี่ครับ ขออนุญาตเอากล่องถอดไปก่อน มา นี่เลยครับ ที่ผมได้มาถ้าเราซื้อครับ นี่จะมีตัวนี้ฮะ นี่เป็นตัวกล้องครับ อ่า เป็นไงล่ะ นี่คือ ทั้งหมดนี่คือตัวกล้องเดียวนะครับผม ผมก็ได้จัดนี่มาด้วยครับ จัดไม่ เป่าครับ อ่า เป่าไม่พอครับ ชุดคอมโบที่ผมซื้อเนี่ยเขาก็จะแถมนี่มาด้วย นี่มาเซลฟี่นะฮะ โอ้โหเป็นไงล่ะ นี่ครับผม มีอะไรไหม มีอะไรไหม อะไรวะเนี่ย โอ้ไอ้ไอ้เจนี่ไม่ใช่ละ นี่มันลูกอมละ ไม่เกี่ยวครับลูกอมฮะ ผมเอาไว้ ทานเล่นครับ โอเค มา มาเริ่มดูเลยครับผมว่า ก็เป็นกล่องสวยงามนะครับ นี่ก็ สวยงาม เอส เจ Cam นะครับผม ของแท้ของดีของจริงต้อง เอส เจ Cam นะครับ วางไป เรามานั่นกันก่อน นี่ครับ เอส เจ Cam มาแล้วนี่ ผมเลือกเป็น เอส เจ ห้าพัน wifi ครับผม Action Camera นะครับผม แล้วตัวนี้มีอะไรดีฮะ โอ้ไม่ ตัวนี้มีอะไรดีครับผม เอส Cam ห้าร้อย Action Camera เริ่มมาแรกแล้วนะครับผม มีหน้าจอ แอล ซี ดี สองจุดศูนย์ นิ้วนะครับผม เป็น แอล ซี ดี Screen ด้วย นี่ฮะ นี่ถ่ายภาพ Full ระบบ Full เอช ดี ครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตามทั่วไป กล่องสวยงามนะครับ ดูกันได้นะครับ นี่มันก็มีบอกสเปค ต่างยากเหลือเกิน สเปคอะไรยังไงมีหมดนะฮะ นี่ สเปคของ เอส เจ ห้าพัน เนี่ยก็จะเป็น อ่า resolution ง่ายเลย เป็นภาพภาพถ่ายนะก็ สิบสี่ เอ็ม พี นะครับผม เป็นวิดีโอก็เป็นวิดีโอสูงสุดสูงสุดก็ หนึ่งพันแปดสิบ เป็น สามสิบ เอฟ พี เอส ไฟล์ของ Image ก็จะเป็น เจ พี จี ไฟล์วิดีโอจะเป็น เอ็ม โอ วี นะครับ ง่ายต่อการตัดต่อนะฮะ ไม่ใหญ่มาก ผมรีวิวรีวิวกากๆนะ ถ้าทุกคนทำได้ ของจริงไหม ของจริงครับ นี่ดูได้เลย มีรหัสด้วย นี่ครับเป็นตัวนี้จับนะครับ เดี๋ยวเปิดกันเลยครับ ตื้อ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 มา เป็นไง เอาฝาออกเกาะครับ ให้มันอย่างดี ให้มันอย่างแพ็กเกจอย่างดีครับ และให้คนคืนนี้ฮะ ตัวกล้องครับผม อือตัวกล้องครับ สวยงามมากฮะ เออ แอล อี ดี ใหญ่มาก ชัดเจน กล้องกันน้ำกันกระแทกนะฮะ สวยครับ เยี่ยมฮะ เรามาดูวางไว้ก่อน เรามาดู bundle ดีกว่าฮะ วันนี้มีอะไรบ้างครับ ขณะซื้อมากล่องหนึ่งก็ได้มี สาย ยู เอส บี สายรัดข้อมือ สาม เอ็ม ไว้ติดหมวกกันน็อก เชียร์อ๋อ นี่คือ ฝาปิดเลนส์ bundle กล่องตอนสองครับปึ๊บครับ เป็นคลิป อันนี้เหมือนคลิปล็อกเวลาเราจะติดแบบแนบตรง อะไรไหม เนี่ยปุ๊บแนบเห็นไหมติดกล้องเข้าไปก็แนบมันมีแนบนะครับ เห็นไหม แนบได้นะฮะ ก็ดีไปแบบหนึ่ง สายไอ้สาย อะไรนะเขาเรียก สายรัดหน้าอกเนี่ย ผมไปซื้อมาแล้วตอนนั้นแต่ของหมดเดี๋ยวต้องสั่งซื้ออีกนะฮะ นี่ก็เป็นที่ติดกับหมวกกันน็อกนะครับผม ส่วนส่วนอันนี้นะครับก็เป็นที่ติดหมวกกันน็อกนะฮะผมใช้กันเป็นมี สาม เอ็ม ติดมาให้ด้วยนะครับผม เราจะรีวิวกันแบบเร็วๆกากๆเลยนะอันนี้ก็ติดมอไซค์ครับไปอะแดปกันเองครับผม ผมรีวิวกากๆนะครับขึ้นชื่อแล้วอันนี้ก็เป็นตัวล็อกนะฮะ มีมาให้นะครับผม นี่เป็นตัวล็อกนี่มีล็อกมาให้สองอันเห็นไหมไอ้ล็อกไอ้ตรงกล้องอะ แผ่น cover ผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ อันนี้ก็เป็นที่ยึดกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่แน่ใจ อ๋อ ที่ยึดกับพวก อ่า ข้อมือ แต่ละข้อมือนะครับผม นี่ก็เป็นที่ยึดของเวลาติดจะเอาไปติดในรถก็มีนะฮะ แลกกันได้ครับผม อ่า นี่ก็ที่ยึดอย่างเงี้ยมาให้ ก็หมดแล้วฮะ อ๋อ ลืมไปครับ มีคู่มือเป็น booklet มาให้ครับ อ่า ภาษาอังกฤษไม่แข็งครับ สติ๊กเกอร์ เอส เจ Cam ครับ เอาไปติดหน้าห้องน้ำนะฮะ ไม่ติดบนหน้าผากพวกมึงอะฮะ เอา ไม่ใช่ครับ สวยดีครับ ติดที่ไหนก็ได้ครับ ก็มีแค่นี้ครับ กล่องมีแค่นี้นะฮะ กล่องจะมีแค่นี้ ใช่ไหม หมดแล้ว อ่า ต่อไป ก็มีแค่นี้ครับ อ่ะ ที่ผมซื้อมาใช่ไหม ผมซื้อต่างหาก ไอ้พวกนี้ซื้อต่างหากครับ ผมซื้อกระเป๋าต่างหาก กระเป๋าธรรมดา อ่า อันนี้ก็แถมมาให้เป็นชุดคอมโบครับ ชุดที่ชาร์จแบต memory แถมมาให้ด้วย แบตเนี่ยเขาก็แถมมาให้สองก้อนนะครับ แต่ผมซื้อมาอีกต่างหากอันหนึ่ง ใส่ไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมาก เป็นกระเป๋า ก็การกระแทกระดับหนึ่ง ไม่ได้ดีเลยเลย perfect ช่วยได้ ก็กล้องสั่นนี่ก็ เก็บไว้ไม่มีอะไร กระเป๋าสวย ครับ เทพแกดเจิต มีให้เลือกมากมายก่ายกองมโหฬาร โฆษณาให้เลยเนี่ย วันหลังก็ผมไปก็จำๆไว้บ้างนะ ลดให้ผมบ้างนะ เอาก็ลดให้แหละ อันนี้ก็เขาแถมให้ครับเป็นไม้เซลฟี่ ไม้ยางสั้นๆ คุณภาพ คุณภาพทนทานแข็งแรง ตีหัวหมาแตกนะฮะ ก็ค่อยลองเล่นกันทีหลัง ผมก็ไม่ ไม่ได้มีเวลาโอกาสเล่นกับมันเท่าไหร่ เอ่อ ก็มีเท่านี้นะฮะ มีเท่านี้จริง มีเท่านี้จริง ส่วนคุณภาพเนี่ย ผมไม่ต้องบอกครับ เพราะแม่งดีอยู่แล้วครับ เทียบเท่ากับ GoPro ฮะ คือมัน คือเขาเรียกไง มันคือ คือการใช้งานเนี่ย คุณไม่ต้องไปซื้อกล้องแพงๆอ่ะ อันนี้เขามีออกให้แล้วเนี่ย เอส เจ Cam เนี่ย คุณก็ซื้อไปเลย มัน มันดีอ่ะ คุณไม่ต้องไป โห เสียอะไรเป็นหลักหมื่นแล้ว นะ เนี่ย สวยงามแล้ว ไปซื้ออะไรเพิ่ม ไอ้ ไอ้ที่คาด คาดหน้าอกอ่ะ ไอ้ chest strap อะไรเนี่ย เท่ ผมก็รีวิวกากๆนะรีวิวลวกๆนี่แหละให้เห็นแบบเออ ส่วนจะทดสอบประสิทธิภาพเนี่ยไม่ต้องทดสอบหรอกครับ มีคนทดสอบเยอะแล้วแล้วมันก็ดีมากด้วยนะฮะ โอเคครับผม ก็มีที่นี้นะฮะกับกล้อง เอส เจ Cambridge เอ้ยเออ เอส เจ Cam นะฮะ เอส เจ Cam ห้าพัน มีให้เลือกหลายหลายหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ สี่พัน สี่พัน plus สี่พัน Wi-Fi นี่นี่นั่นตัวห้าพัน X เท่าไหร่หาเหวหาเหวอะไรก็ว่าไปนะฮะ โอเคครับผมก็วันนี้ขอจบการรีวิวกากๆเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และ Like Share นะครับผม กดนะสัตว์โอเคครับสวัสดีครับผม